พระคาถาบูชาพระธาตุพนม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะ อุตตรายะเหติมายะอุปริมายะทิสายะกะปนะคิริสมิง ปัปพะเตมหากัสสเปนะ ทาปิตังพุทธอุรังคะธาตุง ศิรสานะมามิ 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 ปุริมายะทักขิณายะปัจฉิมายะ อุตตรายะเหติมายะอุปริมายะทิสายะกะปนะคิริสมิง ปัพพเตมหากัสสเปนะ ถาปิตังพุทธอุรังคะธาตุง ศิรสานะมามิ